ค่ะก็มีไอจามเป็นน้ำมูกอยู่ตลอดเวลาไม่เคยหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เจอฝุ่นเจออะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอยู่ตลอดอะค่ะก็กินยาเม็ดเหลืองๆอะค่ะมาตลอดค่ะ
ฮะ ครับเม็ดเหลืองๆแล้วดีขึ้นไหมฮะ
ค่ะ ก็มันก็ได้แค่ระยะหนึ่งอะค่ะทานเสร็จปุ๊บอาจจะสองสามชั่วโมงนั้นมันก็ไม่มีน้ำมูกไหลระหว่างที่เป็นภูมิแพ้อยู่อะค่ะก็จะมีอาการของโรคกระเพาะแล้วก็ปวดท้องมาก
อ่า ครับ ครับ
ค่ะจนกระทั่งต้องเป็นลมไปเลยตอนนั้นคุณหมอบอกว่าเป็นกระเพาะอาหารอักเสบค่ะ
อืม ครับเป็นเรื่อยมา
ค่ะก็เป็นเรื่อยมา
ก็ดูแลหาคุณหมอเรื่อยมา
ค่ะภาวะพวกนี้มันก็ทำให้เราแบบเครียดด้วยกังวลด้วยคุณหมอบอกสาเหตุไม่ได้
ใครแนะนำให้พบกับ bim ครับ
เพื่อนค่ะค่ะพวกอาหารเสริมนะคะที่ฉันลองหมดเลยรอบนั้นมาถึงเจอปุ๊บมีความรู้สึกว่าอันเนี้ยวิเศษสุดเลย
อ่า ครับ อืม
กินไปเสร็จพอเริ่มสั่งแคปซูลมาใช่ไหมคะขวดแรกกินได้ไปแค่ประมาณอาทิตย์เดียวอะค่ะหมดขวดก็คือช่วงแรกเอามากินเลยคือวันละเก้าแคปซูล
ครับ โอ้โหเก้าเลย
ค่ะก็คือเช้าเที่ยงเย็นเลยสามสามสาม
เดี๋ยวที่ทานเก้านี่มั่นใจมากเลย
มั่นใจมากมีความรู้สึกว่า
บ๊อบ เราเชื่อแล้ว
คือด้วยเรารู้ว่ามังคุดอะมันดีอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะเพียงแต่ว่าเราไม่รู้หรอกว่าที่นี่ที่มันกินดีมากเนี่ยคือด้วยสกัดออกไปแล้วมารู้ทีหลังแล้ว
อืม อืมอ๋อครับครับ
อ่าแต่ตอนนั้นรู้สึกว่ามันดี
ครับ
แล้วก็พอหลังจากกินไปเนี่ยจากคนเคยหาหมอนะคะเพราะว่า
อืม
ด้วยด้วยสุขภาพหลายอย่างมากแล้วก็เป็นคนแต่มีความรู้สึกวันนี้bim
อืมอื ม
แล้วก็คือเหมือนกับ
ยังไงฮะ bim
ได้ชีวิตใหม่
ยังไงอ่าเดี๋ยวบอกพวกเราซิได้ชีวิตใหม่ยังไง
อ่า คือหน้าชีวิตใหม่เหมือนกับว่า
อืม
วันนี้ทำงานมั่นใจมากขึ้นติดต่องานมีความรู้สึกไม่ติดขัด
อืม อืม
คือเหมือนกับบุคลิกเราดีขึ้น
อืม
จากคนที่เคยเดินทำงานแล้วต้องพกผ้าเช็ดหน้า
อ๋อ
พกทิชชู่เพื่อซับจมูกหรือว่าซับตาอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ ครับ ไม่มั่นใจนะฮะ
ค่ะซึ่งตอนนั้นเดิมมีความรู้สึกว่าทำงานไปก็ไม่มีความสุขอะค่ะ
ครับ ครับ
ปูเชื่อว่าทุกคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะคิดอย่างปูค่ะตอนนี้โรคกระเพาะก็ไม่มีแล้ว
อืม ล่าสุด ไม่จุกไม่เสียด
ไม่มีเลยไม่จุกไม่เสียดไม่แสบไม่มีเลอส้มเลอเปรี้ยวทุกอย่างแฮปปี้หมด
ไม่มีเลย